สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยมันหยังยายแปะเราเฮ็ดหยังไว้เต็มกะละมังเต็มโคกเต็มสาก
หอมแดง
พี่น้องเอ้ย โอ้ยแมงดาสมงามแต่จี้เรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่มื้อนี้มาท่านเพิ่นบ่ทันได้ตำ ปกติมาท่านมือเพิ่นตำแล้วก็เลยได้บ่ได้เห็นตัวแมงดา ปกติมาบ่ท่านเพิ่นตำก่อนนะครับแต่ละมื้อนี่นะครับ ซุมื้อเพิ่นตำแล้วมื้อนี้มาท่านครับพี่น้องครับนี่แมงดาเพิ่นกำลัง จี้แล้วใส่ละยายแป้ไปใส่ละเจ้าน่ะนะ อันนี้แจ่วแมงแคงครับลองเปิดเมนูใหม่ครัวแล้วบ่ยายแมงแคงเนี่ย
พอแล้ว
ครัวแล้วเรียบร้อยพี่น้องครับใส่ละตัวใหญ่ไม่ได้เมื่อวานเขาเลือกมาอยู่เด้ โอ้นี่ตัวใหญ่นี่ นี่ครับพี่น้องครับ
ตัวใหญ่บ้าง
แจ่วแมงแคงแจ่วแมงแคงนะครับนี่ตัวนึง
เสีย อืม
แจ่วแมงแคงก็สิลองเฮ็ดเบิ่งเป็นกระปุกคือกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยสั่งไม่วันได้ปะ
โอ้ยหอมปลาแห้ง
นี่ปลาแห้งเพิ่นบดแล้วพี่น้องครับบดปลาแห้งอันนั้นอีหยังยายตัวนั้น
หอมแดง
อันนี้บดหอมแดง
หอมแดง
หอมแดงมาใส่ปลาแห้งแล้วก็ใส่แมงดา แล้วก็ใส่แมงแคงนะครับแต่ว่าสิแบ่งกันแมงแคงจักสิได้จักปุกนะพี่น้องเนาะแต่ว่าแมงดาก็จักสิได้จักปุกมื้อนี้นะครับอันนี้เจียวข่าแล้วตามออเดอร์นะครับบ่เฮ็ดหลายเฮ็ดมือต่อมือสดทุกวัน2
แบ่งกัน
4 6 8 10 10ปุกครับพี่น้องครับมื้อนี้เจียวข่ามี10ปุก นะครับนี่เจียวแมงดาตัวเมื่อวานนี้อันนี้สิไปให้แม่ค้าเพิ่นจองไว้4กระปุก นะครับเจียวแมงดานะพี่น้องนะ อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดใหม่เนาะเอายายจัดการเจ้าบัดนี่ รุ่ยรุ่ยเสียวจังไดก่อนก็เอารถเด้อ มาแล้วครับเจียว ข่าเจียวแมงดาเจียวแมงแคง ยายเปียกำลังสิลงมือ นำเลยเจ้าบัดนี่โอ้ยพริกป่นเพิ่น พริกขัวเองขัวเอง
คนแล้วไม่ไหม้ ตัวเอง
ขัวเองหอมๆโอ้ยสะอ่อนแมงอัน
คนแล้วไม่ไหม้คือกัน
โอ้สะอ่อนไปแหงพี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นใหญ่อยู่ เอาใส่เข้าไปนี่สุดยอดเลยครับพี่น้องครับนี่
โอ้ยกิโลละ300ถูกไป
ปื๊ดโตตั้งแต่ปลาแห้งก็กิโลละ 300แล้วพี่น้องเอ้ยแมงดาอีกแมงดาใน3 ตัว 50 3ตัว50นะครับให้เขามาขายให้
<laughs> แม่น 3 ตัว50 บาท นี่เขาซื้อ 150
3ตัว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 50บาทนะครับ แมงแคงเมื่อวานซื้อมา2กอง200นะครับเดี๋ยวจะมาลองตำเบิ่งพี่น้องว่าสิได้จักปุกเอาไผสนอกสนใจก็ติ้งน้องมานะครับเบอร์โทรจานร้อยเอาไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วยายแปรเราสิตำแจวแล้วบาดนี้ แจวคาเราได้แล้วมื้อนี้10ปุก นะครับมันต้องเฮ็ดมือต่อมือพี่น้องครับ วัตถุดิบเราพี่คาเรายังเป็นกระสอบเลย นะครับคาปลา ค่าน้ำค่าอิหยังในบ้านเฮานี่ล่ะนี่ครับคาปลา มาจีเอามาย่างแล้วก็เอามาทุบ มาฝักมาทุบ มาบดนะครับแล้วก็จังเอามาใส่กับเครื่องปรุงนะครับพี่น้องนะ เอาบัดนี้แวะมาเบิ่ง เมนูแห้งนะครับ มื้อนี้มีอิหยังแน่ นะครับมีเขียดอีโมแห้ง นะครับ เขียดอีโมแห้งปลารดแห้งนี่ครับนี่ครับบางท่านสนใจถามมาเยอะปลารดแห้ง นะครับถุงหนึ่งมีกี่ไม้ถุงหนึ่งก็มี6 ถึง 7ไม้นะครับนี่ครับนี่ครับนี่ ถุงหนึ่งมี6 ถึง 7ไม้ไม้หนึ่งก็มี2 ถึง 3ตัวนี่คือปลาหลดเด้อพี่น้องเด้อ
อหย่างเนาะ
นะครับปลาหลดคันมันตัวน้อยจัดเราก็ใส่3แพ็ค นี่ครับคันมันตัวน้อยหลายตันรถก็ใส่3แพ็คเด้อพี่น้องเด้อนี่จังซี่ นะครับนี่คือปลารส นะครับ คันมันตัวใหญ่ก็นี่แหละแพ็คคู่ไปเลยนะครับนี่ตัวใหญ่ๆจังซี่นะครับ ปลาหลดปลารดเขียดแห้ง แล้วก็ปลายอนพระเอกของงานพระเอกของงานคือปลายอนน้ำโขง นะครับ บางท่านถามมาว่าปลายอนนี่ เพิ่นยังสงสัยอยู่ว่ามีจักไม้แพ็คหนึ่งนะครับ นี่ครับ1 2 3 4ฟังนี่ก็1 2 3 4รวมเป็น8ไม้นะครับพี่น้องครับรวมเป็น8ไม้นะครับสำหรับปลายอนนะนี่คือ1แพ็ค1แพ็ค8ไม้นะครับ ปลายอนสวยๆใส่งามๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับเนี่ย ปลายอนเนี่ยเป็นปลาเนื้ออ่อนน้ำโขงนะครับ เป็นปลาเนื้ออ่อนน้ำโขงปลาบ่มีเกล็ดนะพี่น้องเด้อปลาตัวนี้นะครับคล้ายๆปลาเสี่ยมหรือว่าปลานาง นะครับแต่ว่าชื่อมันคือปลาย่อน นะครับปลาย่อนน้ำโขงของแท้นะครับนี่คือเขาเจ้าสิไปหา อยู่ ลำน้ำโขงนะครับอันนี้คือปลาย่อนนะครับพี่น้องครับเอา ต่อมา อันนี้คือทำสุกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฟิตให้แข็งแล้วนะครับพร้อมส่งวันนี้ นะครับนี่คือเกล็ดน้ำแข็งนะพี่น้องเด้อสิเอาใส่กล่องโฟมนี่กล่องโฟมซื้อมาแล้วโลนึง นะครับกล่องสลาโฟมเนี่ย เห็ดเพาะ นะครับพี่น้องครับนี่คือเห็ดเพาะ เฮาสิเอาใส่กล่องโฟมแล้วก็อัดน้ำแข็ง นะครับส่งให้พี่น้องมันนี่มีโลหนึ่ง2 โลแล้วก็มี2เจ้าเจ้าละครึ่งโล นี่นะครับเจ้าละครึ่งโล อันนี้เจ้าละครึ่งโลนะครับก็สิเป็นโลนึงพอดีนี่นะครับแต่ว่าเพิ่นสั่งครึ่งโลเพิ่นย่านกินบ่เบิด นะครับนี่ครับครึ่งโลก็หลายเติบ นะครับคือเห็ดเพาะครึ่งกิโลนะครับเมื่อวานมี FC เพิ่นถามมาโลนึงได้หลายปานใดเนาะเพิ่นว่าได้ซับนี้แล้วพี่น้องเด้อนี่โลนึงนะครับ <laughs> หรือว่า10 ขีดนั่นเองนะครับพี่น้องครับ แต่ว่ามันก็ลดแน่เพราะว่าเฮาล้างขี้ดินออกแล้ว แล้วก็ไปหนึ่งให้มันสุกแล้วมันก็หดลงแล้วนะครับมันอาจสิบ่ฮอด10 ขีดเป๊ะ ประมาณ8 ขีดเนาะ นะครับนี่ นะครับเห็ดละโงกคือกันนะครับเห็ดละโงกก็ลดลงเนื่องจากว่าเฮาล้างขี้ดินออก แล้วก็ไปทำให้มันสุกนะครับน้ำหนักมันก็ต้องลดเป็นธรรมดาผู้ลางคนบ่แม่นว่าเอาจังสิไปสั่งลดเอาคือบ่ครบโลบัดสิว่านะครับอันนี้เขาก็แจ้งไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับเห็ดเพาะก็อ่อนๆอยู่ดอกนี่นะครับ อ่อนๆอยู่ยังอ่อนๆอยู่พี่น้องนะครับแต่ว่าคันดอกใหญ่ๆก็สิมีแก่แน่แต่ส่วนมากสิอ่อนหลายกว่านะครับเพราะดอกน้อย นะครับยำเปาะๆเป๊ะๆได้เลยนะครับเอามื้อนี้เห็ดเพาะมี3โล นะครับเตรียมใส่กล่องโฟมให้พี่น้อง <coughs> นะครับนี่นะครับกล่องโฟมเอามาแล้วจานร้อยจัดมาแล้ว นะครับเอาไปสนอกสนใจเห็ดเพาะ ตอนนี้อยู่ตลาดกับมาไม่สู้มือคือกัน นะครับสำหรับเห็ดเพาะ ก็ต้องเอามาล้าง แล้วก็ให้เฒ่าแม่เป็นคนหนึ่งไว้ให้ใส่ตู้เย็นไว้ให้ยามมื้อเช้าจานร้อยก็เอามาแพ็คจังซี่นะครับเตรียมส่งช่วงเที่ยงนะครับเลยเที่ยงไป ก็เอาไปส่งเรียบร้อยนะครับแต่ว่าคันเพิ่นทักมายามบ่ายยามหยังก็ต้องเปลี่ยนมือต่อไปจังซี่ได้ส่งอีกจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ เอา จวดจวดนะครับปลารถแห้งอย่าลืมเด้อผู้ใดสั่งมา นะครับ ติ้งหนองมาอีกแน่บางที่บางเจ้าหลายๆเจ้าเนาะ จารย์หลอยก็ลืมว่าเพิ่นสั่งอีหยังแน่นะครับมีแต่โทรมา บอกว่าให้แอดไลน์มาโหลดเด้อพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นลางคนก็ดีอ้าวอันนี้ก็ขอโทษขออภัยนำกัน นะครับ เพิ่นโทรมาจารย์หลอยเอานั่นเด้อเอานี่เด้อเอานี่เด้อเอานี่เด้อลืมซะแล้วครับบัดนี้มันหลายเจ้าหลาย คือทางที่ดีต้องแอดไลน์ แอดไลน์แล้วก็ส่งมาให้จารย์หลอยนะครับเดี๋ยวจารย์หลอยสิไปเปิดอ่านแล้วก็สิจดออเดอร์ลงนะครับก็สิขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ บัดนี้จารย์หลอยก็สิส่งหมายเลขบัญชีให้พี่น้องก็โอนมาผู้ใดโอนมาแล้วจารย์หลอยก็สิจัดส่งให้ตามที่จำนวนเงินเพิ่นโอนมานะพี่น้องเนาะนะครับ ปาดแมงดาเจ้าใหญ่เอ้ย แมงวันเจ้าก็มีพ่อแมงวัน
ผลเนาะ
ขอไปนะ
เอาสิงุ้มไว้ก่อน
เอางมไปก่อนยายงมไปก่อนนี่ อันนี้ป่นปลา ปลาป่น
กำลังตำแมงแคง
อันนี้แมงดาแมงดาแมงดา ปุ้ย อันนี้แมงแข้งเนาะยายเนาะ
แม่น
เอาขออนุญาตเบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้อง
กำลังตำแมงแคง
คือเป็ดมืดๆมันโอ้เอาเปิดแฟลชแล้ว อันนี้ตำแมงแคงใส่ปลาป่น ใส่หอมแดงด้วยไหมนั่นน่ะ
อืม
โอ้เห็ดคือกันกับเจียวแมงดาเลย
ใช่ อืม
ให้มันได้สองครก
อืม
แจ่วแมงแคงครกหนึ่ง แจ่วแมงดาครกหนึ่งครับพี่น้องครับวันนี้เอาสินค้ามีจำกัด เพราะเราทำสดใหม่ทุกวัน นี่นะครับ เฮ็ดมือต่อมือ
อืม
ตำให้เบิ่งสดๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยแมงแคงหน่อย
อืม
ใครอยู่มันแหลกไว้อยู่เนาะ
อืมเหลือไว้
ปอแปะปอแปะพี่น้องเอ้ยใส่แมงแคงหน่อยแมงแคงใหญ่ผสมกันไปนี่คือแจ่วแมงแคงพี่น้องเด้อส่วนผสมก็สิมีปลาแห้งบด มีหอมแดงบด นะครับหอมแดงจีหรือว่าเผาแล้วนะครับเอามาบดเนาะยายเนาะ
แม่น
บัดนี้เฮาก็เอามาใส่กับ ปลาแห้งแต่ว่าก่อนอื่นเฮาตำปลาแห้งใส่กับแมงแคงก่อนนะครับนี่
ไปแห้งกระซุกแล้วเด้อ
ปลาแห้งนี่คือย่างเรียบร้อยหอมกรุบๆเลย อันนี้คือแจ่วแมงแคงก่อนนะครับแจ่วแมงแคงแล้วยายเราก็จะมาเฮ็ดแจ่วแมงดาต่อ
หอม
นะครับแมงดาก็ใส่คือกันครับแจ่วแมงดาก็ใส่แมงดา นะครับอ้าวแจ่วแมงดาเนาะมาได้เนาะใส่หยังแน่ก็หนึ่งแมงดานะครับเฮาก็ฟัก แล้วก็ไปใส่ นะครับบัดนี้ก็มาใส่ปลาแห้งบด
ไปแห้ง
แล้วก็มาใส่หอมแดงคือกันแล้วก็ปรุงรสบัดนี้นะครับผมนะเสร็จสรรพแล้วก็จะมาเป็นแจ่วแมงดาแบบนี้
แดง
หรือว่าแจ่วข่าแบบนี้ อันนี้คือแจ่วข่า แจ่วข่าเฮ็ดไว้10 ปุกแต่เช้าแล้วแล้วว่า แจ่วข่านี่ก็เป็นข่าปลา
ไปตื่น
นะครับไปเอามาแต่ป่าพุ่นเด้เพิ่นเอามาขายให้ พี่น้องเขาจะเอามาขายให้นะครับ
แม่พี่น้องบ่เห็นแมงแคงยังว่า
นี่ตัวบดไว้ก็มี บดข่าไปแล้วก็มี ใจจะบ่ได้แซ่ไว้ถังบ่นี่
ใช่
ข่าบ่นี่ ข่ามันหอมเลย
ปลาแดกบดด้วยจ้ะ
โหปลาแดกบด ปลาแดกบดปลาร้าสับ นะครับเอาจวดจาดฟาดบึ้มกันไปเลยทีเดียวเชียว ครับเอาพี่น้องครับ คลิปนี้ผู้ใดสนอกสนใจกะติ้งหนองมาเบอร์โทรจานลอยอยู่ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อ คือเราว่าโทรมาแล้วบางคนก็ add ไลน์มาเลยก็แห้งดี add ไลน์มาเลยเบอร์โทรนั่นแหละ เบอร์โทรสิจานลอยถิ่มไว้อยู่ใต้คลิป นะครับ add ไลน์มาเลยพี่น้องนะครับติ้งหนองมาจานลอยจะได้ปลาโลดแพ็คหนึ่งจะได้เขียดแพ็คหนึ่งจะได้ปลาย่อนแพ็คหนึ่งจะได้เจียวสองกระปุกจานลอยก็สิจัดให้นะครับใส่กล่องใส่ลังให้เนี่ยนะครับอันนี้กล่องโฟมเนาะปูดลังตัวนั้นก็มี นะครับเตรียมไว้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเตรียมส่งให้พี่น้องเฮา นะครับ ช่วงนี้ก็จวดจาดฟาดบึ้ม นะครับจัดสินค้าให้พี่น้องคือเก่าคือเดิมอาหารปลาตามฤดูกาล ตามลุ่มน้ำโขงนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะเอาจวดจวดเอายาวเฮาย้ายบัดนี้ยาว สำบายดียามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยอย่าลืมโทรมาทักมาเด้อพี่น้องเด้อสนอกสนใจจวดจวด